เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย นั่นมัน เพชร โอ้เจอเพชรแล้ว ลุงพีว้าย โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Bbank Oppa กับ Minecraft mod Mouse mod นะครับ เป็น mod เกี่ยวกับอ่าบอสอ่าบอสพวกเยติไอบอสอะไรนะพี่เซ เกี่ยวกับ
Skibidi Toilet
อ่าใช่เกี่ยวกับ Skibidi Toilet นะครับ
เอ้ยไม่ใช่
ก็เป็น mod เกี่ยวกับจะมีบอสหลายๆตัวเนาะแบบว่า มีอะไรแบบแฟนตาซีน่าสนใจ อ่าใน mod นี้ นะครับ ก็ให้เครดิตรุ่นพี่ผมหน่อยชื่อเซนะ เป็นคนที่จ่ายค่า mod นี้เองอ่าผมก็เล่นฟรี อัดคลิปฟรีด้วย โอ้โห เป็นไง คุ้มจัดเลย โอเคครับ เราก็เล่นตามสัญชาตญาณตัวเองเนาะก็เปิดตัดไม้เหมือนเดิม เอ้ยลืมบอกลืมบอก ก็คือ ก็คือเซิร์ฟนี้จะมีคนเล่นหลายคนก็เป็นเพื่อนผมนั่นแหละ แต่แค่ว่าผมจะไปเล่นแยกเองประมาณนั้น นะครับ อ่ะ ก็คือเพื่อนเพื่อนที่เล่นไอ้ mod mod ผีดำฟันขาวนั่นแหละที่ที่ผมลงคลิปไปตอนนั้น Easy Noob Run <laughs> อะไรวะ โอเคก็มาเราเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็ตัดต้นไม้เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมจะไป พาทัวร์บ้านเพื่อนๆนะ แต่ตอนนี้ยังก่อน ตอนนี้ขอเล่นด้วยตัวเองก่อน อ๋อ เริ่มแรกก็ตัดไม้เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวจะมีการประจนภัยเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่า part นี้น่าน่าจะชิวๆก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปหาทำเล ทำเลตัดไม้แล้วก็สร้างบ้านกันดีกว่า เปิดพิกัดไว้จะได้ไม่หลง เดี๋ยวหาจุด ขุดหินดีกว่า แถวนี้มีไหมเนี่ย ภูเขา โอ้ นี่ไงหิน เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ขุดเลย ขุดไปขุดมาเจอบอส
Today we gonna build five secret
พอเหอะ โอเค เดี๋ยวผมไปเดินทางกันดีกว่า
มากิน
เผื่อเจอถ้ำ ถ้าเจอถ้ำก็ตะลุยเลย อุ้ยมีฟักทองด้วย
เอ ฟ เค
เก็บฟักทองไปก่อน ไม่เหมือนจะมืดละ อ่า ใช่ด้วย part แรกตะลุยถ้ำเลยดีกว่า เออ มันต้องงี้ อ่า แล้วก็มืดแล้ว แย่แล้ว โอ้โห แย่ละ มอนเกิดละ ต้องหาที่อยู่ละ โอ้โอ้ no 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 โอ้โห มีแตะปลา สวัสดีแจ้
คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
ขอเฮ้ย เฮ้ย creeper อ้าผ่านแล้ว ลืมดู อื้ออื้ออื้อ จะไปจะผจญภัยเอง จะตายเองคืออะไรวะ อยู่บ้านต้นไม้ก่อนละกัน โอ้ย อู้ไปทำที่อยู่กัน ว่าจะไปผจญภัย มืดเฉย โอ้ย เฮ้ย อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว โอเค เดี๋ยวรอตอนเช้า เดี๋ยวเราไปตะลุยกันครับ เฮ้ย มาเลย ไอ้น้อง อ้าว ตีฟรีดิอย่างเงี้ย เอาตีไม่โดน เฮ้ย เกือบตก เกือบตก ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอ้ จู่ๆก็ระเบิด ไอ้บ้านี่ โรคจิตจริงๆ เดินมาระเบิดได้ไง ไป เดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่า เฮ้ย อย่าพึ่งดี คนจะลงอ่ะ มันมีน้ำเปล่าวะ โอเค มีอยู่ ไปละ ฮึบ เฮ้ย อ๋อ โอเค รอด เฮ้ย ไม่รอดแล้ว โอเค เป็นเหมือง เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย โอ้โห โอ้ย creeper เยอะจังวะ เดี๋ยวเริ่มขุดตั้งแต่ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน มาไป ลุย โอ้เจอแล้ว เจอถ้ำแล้ว โอ้โห สวัสดีพี่บี้ มา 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 โดน โดนการไล่ลำดาบเข้าไป มาดิ ไล่ลำ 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 อืม โอเค เรียบร้อย โอ้ กว่าหูโอ้โห ไอตัวเขียวอีกแล้วเอ้ยอย่า อย่าระเบิด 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 พี่ชาย พี่ชายโอ้ โอ้ มา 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 อืม ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ไอตัวเขียวๆ เฮ้ย เฮ้ย คิดมันตุ๊ดเลย อุ้ย ไปที่ไหนเนี่ย อุ้ยเจอเหล็ก อืม เจอ เจอที่ที่ดีเข้าแล้วสิ ฮ่าฮ่า โอ้โห creeper อีกแล้ว ฟันแล้วถอย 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 อีกทีเดียว เออ ไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึง ทอมมี่ถือดาบด้วย โอ้โห โอ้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 ย สามบล็อก สามบล็อก สูตรสามบล็อกชนะทุกสิ่ง มาดิ <laughs> มา โดนสูตรสามบล็อกเข้าไป อืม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  อืมเจอพี่ซีดฟันดาบเข้าไป อืมพี่ซีดลำดาบไอ้น้อง อุ้ยเจอเหล็กอีกแล้วโอ้ย Enderman โอ้โหถ้ำโคตรกว้าง เจอลาวาด้วย สวย โอ้โหแล้วที่ขุด ที่ขุดหินหมดแล้ว โอเคได้อยู่ น่าจะได้อีกรอบหนึ่ง ยังไม่เจอมอนใหม่เลยเนี่ยเจอแต่มอนปกติ แต่ไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆก่อน โอเคเจอลาวาต้องมีเพชรแน่นอนโอ้ยเจอ redstone ละโอเค โอ้โหกว้างมาก
เอาเป็นยูอะ
อะไรครับเนี่ยอุ้ยอ้าวเจอเหมือง เจอเหมือง เจอเหมืองมนุษย์ โหโคตรมืดเลย โอเคสว่างขึ้นเยอะ
ถ้าพอทำเสร็จแล้วแม่งแม่งชอบเหลือไว้กระจึ๋งหนึ่งทำไมมึงไม่แตกไปเลยวะ
โอ้ คืออะไร
ที่ขุดพี่เนี่ยไอ้เหี้ยมันเหลือกระจึ๋งหนึ่งมันไม่ยอมแตก
มาเอาเนื้อเอาเนื้อมาให้ฉัน อืม โอเคมีเหมือกโอ้ตรงนี้ทำกว้างมาก โอ้ my god เหมือนจะเจออะไรสักอย่างเลยอะ แต่เดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันตอนนี้ไม่พร้อม เดี๋ยวขอไปอุ่นแร่ก่อน โอเคก็ได้ชุดไอรอนครบแล้วนะโอเคก็พร้อมพร้อมละพร้อมลุยละ ไป let's go เดี๋ยวทำดาบเหล็กไว้เลยแล้วกันไป ไปครับผมลุยครับ อะไรแจ้งเตือนรับเลยโล่โอเค ไปเท่านี้ก็หายห่วงละ โอเคพร้อมลุย <laughs> อ้าวเฮ้ยทางไหน ทางนี้ ไป หืมเหล็กเต็มเลย ซอมบี้หืม เออยิงพวกตัวเอง <laughs> เออนั่นแหละ นั่นแหละตีกันเลยอืม อืม ไม่ ของพี่พร้อมแล้วน้อง เรียบร้อย เฮ้ยถือจอบมาทำไมไอ้น้อง เรียบร้อยครับ ทางมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย กว้างมาก เหมือนจะเจอบอสเลยโอ้โหหินงอกหินย้อยเต็มเลย โอ้ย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  อืม โอ้โหข้างล่าง อะไรอะน่ะ เหมือนบันไดลงบันไดสู่ความตาย อะไรครับน่ะ โอ้ my god โห น่ากลัวจัด โห โห อุ้ยทอง อุ้ยขอโทษน้องค้างคาว ไม่ได้ตั้งใจ อืม โหที่ไหนเนี่ย แกว่าวแล้วแกว่าโอ๊ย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  อ๋อยิงโดนตัวเองอะ เฮ้ย มันมีปะเนี่ย เหมือนจะเจอเลยอ่ะ โอ้ my god หูยิ่งไปยิ่งลึก อ้าว อย่าบอกนะตัน อ้าฮะ เอ้า อ้าฮะ ได้ยินแต่เสียงไม่เจออะไรเลยอุ้ยอุ้ยสลาม ไม่ต้องตรงนี้ต้องมี แสดงตรงนี้โล่งมากๆได้เลยอุ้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 ยจะตายเพราะสลาม เจนหนู อุ้ยน่ารักจังเลย ไม่อยากฆ่าเลยแต่ฟันไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเอาพวกสลามไปดีกว่า บล็อกสลาม อุ้ย โหทาง อุ้ย creeper เย้ อุ้ยอื้อหือกี่ตัวเนี่ย โอ้ my god เยอะมาก มีไหมเนี่ย ผมว่าผมต้องกลับแล้วอะมันแบบ มันแบบ จะกลับยังไงก่อนลงมาลึกขนาดนี้ <laughs> มาทางไหน กลับทางไหน ไป ขุดเหล็กก่อนกลับบ้านแล้วกันสสรุปสรุปว่าเราไม่เจอ ไม่เจออะไรเลย พี่ Enderman เขาอยู่ข้างล่างนู้น เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย นั่นมัน เพชรโอ้เจอเพชรแล้ว ลุงพีว้าย เอา เอา แล้วบอกไม่ได้ save ของ เอา เอาโดนหลอกเอา เอา อุตส่าห์เจอเพชรโอ้